สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ วันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ เอฟ ซี มันไม่ได้เสียอะไรแต่ว่า ก็มีก็แค่เฟือง ฟางติดคอนะคะ แล้วก็อ่าข้าวลีบ คานะคะข้าวลีบไม่ไหลออก <laughs> แต่ว่าตัวอะไรอย่างอื่นก็ ดีค่ะ ไม่พังไม่เสียไม่แตกไม่อะไร ได้จอดก็แค่ว่าข้าวลีบไม่ออกแล้วก็ฟาง ฟางคาคอนะข้าวคาคอนะคะ สงสัยจะแค่น้ำมันไม่ค่อยมีน้ำ <laughs> มีน้ำแค่พอขลุกขลิกนะคะก็เลยจะแค่นข้าวน่ะ อันนี้ได้จอดสองรอบนะคะจอดตอนแรกข้าว เฟียงคาคาคอ <laughs> แล้วก็จอดครั้งที่สองก็ข้าวลีบไม่ไหลออกนะคะ แค่นั้นเองไม่มีอะไร ไม่เป็นไรค่ะเกี่ยวไปเรื่อยๆนะเราเอง <laughs> นาเราเองรถเราเองเกี่ยวไป เกี่ยวหอดเถียงขึ้นกันเลยตัวหน้าข่อยแหม <laughs> ถือว่าประสบการณ์ค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองแล้วเนาะ สายพาน สายพาน เตอร์ สายพานหลุด โอ้ยอุตส่าห์ย่องไปว่าหันนี่ ว่าบ่มีเอียงเสีย มันหลุดหรือมันขาด แมน
ขาดที่แตกเลยนะ มันหมุนเร็วว่ะ
อุ้ยมันหลุดลงเลยตัวนั้น
เบิดบนหนึ่งเป็นบนหนึ่ง
กำลังคล่องคล่อง
กูกำลังย่องไปว่างหันนี่
เนี่ยขี่กลับบ้านเถอะนะ
อ่ะแล้วเขาในอุ่มบ่ให้เขาเอาไปขายก่อนเหรอ
นี่แล้ว เอ๊ะเขา วิ่นแตก
อีลีนะ
ขาดเลยดิ มันเชื่อมเลยวะ
เห็นแต่ตกบัวลงบักหนึ่ง เอาเทข่าวแล้วกล่าวเมื่อบานเลย เดี๋ยวจังไปซื้อ
มันสิแล้วว่าล่ะ
มือมืออื่นก็ได้ตัว
เอาจะเทเขาได้ป่ะนี่
ที่ได้บ่วะติ
เออ
ได้อยู่
ไป
เทได้กับเทเขา
ไปที่กัน
เก็บขึ้นมา
โจมบอกเข้า
ขึ้นไปทั้งที่เอาไป
บ่จบเลย
โอ้รุดออกเลยตัวนี้โคโลเลยตัวนี้
วินแตกตกลงมาเลย
พอมันวิ่งแตกอีพ่อวันนั้นขาดไหม
โอ้มันขาดเลยตัวนั้นน่ะ
พ่อมอเตอร์ไหม
งานหนักแล้วบัดนี้
อันนี้เขาซื้อมาใหม่หรือเปล่าแม่นบ่
อืม
เกิดใส่ผ้านออกมาป่ะ
มันเป็นข้าวเหนียวบ่นี่
ขาดออกจากมอเตอร์เหลียว
โอ้
มองนักเลยไปเทเขากัน
ไปกลับบ้าน
เทบอกกระทบปุ๋ยเลยล่ะ
ลงปุ๋ย เจ๊บอกก็มันมีหมองเอาอยู่ด้วยเลย
อันนี้ยอมแพ้เลยอันนี้ ยอมแพ้
ว่าแต่ย่องไปว่าหันแบบว่ามีหยังห่าง
อ่ามึงเอ้ยเรียนได้เมียกำลังไล่สด จะจอดอีก
อุตส่าห์ย่องไปว่าหันรถแลนว่าเร็ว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  แกจะตกปุกลงมาดอกเว้ย นี่แม่เหลืออีกประมาณนี้ สองเทื่ออ่ะสี่เทื่ออะไปสองกลับสอง เหลืออีกสี่เทื่อนี่ก็แล้วแล้ว กะบ่แล้ว มารอดูเทเข่าวันที่นี่ อีหยังอ่ะ
โอ้ย
ใจเย็นลูกพี่
มาแม่
ใส่สายพานเหรอ
โอ้ยเจ้ายกทอยไหนเก็บสิบขอบเลย
ฮะ ใส่ บ่ เจ้าจำมือล่องรถเจ้าอยู่น้ำข่อยบ่ว่ามัน
อยู่อยู่น้ำทุกมือ
น้ำมันมันบ่ได้อยู่ในสาย ตัวหนึงเขาปล่อยน้ำมันออกมันก็เลยเป็นจังซั่น
โอ้
ว่าปืนว่าหมุนถอยหลังมากก็ได้
โอ้ยมันสิเทออกบ่ สำคัญนั่น
บอกนี่แม่
เจ้ามันหมุนบ่ไปดอกเขามันอยู่ในหันขันบ่งัดใส่เอาอ่ะ
บ่ออกหรอกไอ้เจ้าถุงปุ๋ยแล้วมันกุยออกใส่แม่งใส่พาน ไอ้ถุงปุ๋ยมัดแมวถุงปุ๋ยมา
ไปเอารถ
บ่เดี๋ยวสิเปิดเข้ามันเหนียวก่อนนี่มันคือสิเป็นเหลี่ยมๆอยู่
อุ้ยบ่มีเกิบนะมันมีน้ำ
เอาถุงปุ๋ยมาเลยถุงปุ๋ยมา
เขาเหนียวเกือบไปนะ
เดี๋ยววะใส่ถุงปุ๋ย
สิเฮ็ดจังไดต่อไปนี่ สิไปต่อหรือสิพอทำนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอามาทางนั้น
เราเอามือที่หมุนมันมามาเหลือง สัปเหร่อการกระสอบอีกแล้วครับท่าน
หืมอย่าว่าบ่ทันได้หมุน
เอาไว้ได้อ
<laughs>
เอาครับ
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้ไม่ไม่ไม่
ทางเอาอยู่
อะไรไม่รู้อะไรเลย <laughs> สรุป สรุปไม่รู้อะไรเลย เฮ้ยปิดปิดปิด
เดี๋ยวลืมปิดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องเจ้าไม่ได้ปิดมันดันออกนี่แม่ต้องใส่น็อตนี่ก่อน เดี๋ยวดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนใส่พันเลยสิไป
ตัดเรื่องกัน
สับเรือสายพันธุ์ตัวหลังนี่เมื่อกี้จะได้ใส่อยู่แม่นบ่
ใช่
แม่งมันกระเด็นออกเลยบ่ มันสิไปแล้วเด้เมื่อกี้ไหม
มันหมุนแล้วนี่ใช้พันในเครื่องนี่กระตก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปยังเขาไปยัง
ไปแล้วลงลงแล้ว
สายพันธุ์นี่ก็ตก
เอาใส่มา
ตายหาเลยนี่แม่มันดันขึ้นนี่แม่มันดันฟ้าเมื่อกี้จะบ่ได้ปิดหรือเปล่า
บ่ได้ปิดดอก เพราะมันบ่มีน็อตปิด
เรียบร้อย
เดี๋ยวเด้อเตียงเด้อใจเย็นเด้อลูกพี่เด้อ
โอ้กูก็เย็นมาจน
เย็นจนพอแห้งละจี
เย็นตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำแล้วเนาะยังขาได้
เปิดทางข้างไหมเช่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กอออกจากนี้แล้วมาเปิดนี่
เอ๊ะมันคือบ่ขึ้นว่ะ
ตรงตรง
มันขึ้นอยู่บ่แม่นว่ามันบ่ขึ้น
เออ
อันนี้มันปุ่งออกไป
แต่ว่าโตน่ะบ่ได้ปิดบ่ได้ล็อกอันนี้ไว้
เอา
แน่นเลยวะ
ปล่อยมันให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ แม่มันสิบ่ไหลลงมาจากท่อทั้งเทิงทั้งเบิดมันบ่นี่
เออให้มันไปเลยยังดี
แน่นเลย
เช่าหมุนนี่เบิ่ง โอ้ยบ่แม่นนี่ว่ะตัวตัวล่างตัวล่างตัวล่างหมุนตัวล่าง เฮ้ยนั่นแหละ
เอ็นนะ
หมุนหมุนสับเปลือการกระสอบมาอีกแล้วครับท่าน คือกับข้าวพุ่งนะพี่น้อง เรียบร้อย
แห้งจัด
อีกห้าสิบไร่ว่าอย่างไรเฮา
หาหยังปิดแล้วบัดทีนี้อันนั้น
ว่าอะไรหรอก เอาพ่อแล้ววะ
ปีนี้เกี่ยวสอมก่อนฮะ
มันลงมาหมดไปลงมาหมดแล้ว
นั่นแหละ
เอาอีกเข้าเอาอีกนะมันติดอยู่ทางข้างใบตบ
มันก็ลงไปเรื่อยแล้ว
โอ้ยเนาะมันเป็นเงาเนี่ย
มึงก็เฮ็ดบาปพ่อใหญ่เนาะ
หาหาน็อตหมุนนี่บ่
สัปเหร่อ
ฮะ ใส่แล้วก็หาน็อตหมุนนี่บ่ สายพานมือสิบ่หลุด
ไปพันยนต์เฮ้ยเอาเนี่ยเขาตั้งเนี่ยหมดไปเอาแบกทุกกระสายผ้าของเครื่องมืออะไรนะ ออกออกเด้อ
เขาออกกันเบิดแล้วล่ะ
บอกกูให้เขาออก
โอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่แหละ ช่วงที่ทุกคนรอคอย เข้าออกมาแล้ว เย้ ข้าวออกแล้ว <laughs> ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกเลย สายพานไหม
สายพานใหม่ไหม เออเมื่อกี้มันก็ไหลอยู่เจ้าหยุดได้ยัง
มันบ่หมุนแล้วนี่
เอาตัวนั้นมันอะไรมันวะ มันขึ้นบ่ได้มันเนาะเอาเบรกมือมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้ว
คือดึงขึ้นสุดเลยดิ
เอ้า
มึงยืจับเบิ่งมันเค็งบ่
อันใดเคียง
อ่อนบ่
สายพานตัวบ่เคียงเด้อ
บ่ฮ้อนดอก
บ่อ่อนอ่อน
นิ่มบ่บ่แข็งบ่แข็งบ่ห่อน
นิ่มเลยแหละบ่บ่เค็ง
เอ้ยสาวว่าไหลเลยแม่
อ่อนตัวมันอ่อน
มันไหลแล้วเนี่ยมาหันนี่ไง
ได้แล้วนั่น ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรถเพิ่นไป
เอายกยก ยับยับรถอะไรเพิ่นไปกัน
มันขึ้นได้ซะมันบ่ ฮะมันขึ้นได้ซะมันบ่
สายพาน
เอาเด้งถือขึ้นไปมันสิบ่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยว